เทคนิคที่ทำให้ผมได้ 1 ล้านจาก Market Place ใน 1 เดือน นี่เป็นยอดขายจาก Market Place เพียง 30 วัน ผมก็ได้ยอด 1 ล้านบาทแล้ว ผมเองก็ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้เหมือนกัน เดี๋ยวลองไปทำกันดู
แอป TikTok ของเรานั่นเองนะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปใน TikTok Shop นะครับ จากนั้นครับให้เข้าไปเลือกสินค้าที่ตลาดสินค้า จากนั้นให้เลือกตัวกรอง เลือกค่าคอมมากกว่า 15%นะครับ แล้วก็ดูผลลัพธ์ นี่ครับคิวก็เจอสินค้าที่อยากขายนะ เราก็กดเข้าไปในรูปสินค้าครับ แล้วเราก็แคปมานะครับผม เราทำอย่างนี้นะครับสัก 3-4 รูปนะครับผม จากนั้นนะครับคิวมาแจก keyword หลักๆเลยนะ ถ้าเกิดใครไม่ดูข้อนี้นี่พลาดมากเลยนะครับผม คือสินค้าที่เราจะนำไปขายนะครับ ลูกค้าเขาชอบรูปสินค้าจริงนะครับผม เราก็ต้องมาเอารูปสินค้าจริงตรงนี้ไปนะ คิดว่านี่สวยมากเลยนะ อันนี้แล้วกันนะครับผมแล้วเราก็แคปไปเลย หลังจากที่เราได้รูปสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำไปขายที่แอปสีฟ้านะครับอยู่บน Market Place นะครับแอปสีฟ้าตัวนี้นะครับมีคนใช้ทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วครับผมถ้าเราโพสต์สินค้าไปเนี่ยคนที่มีแอปสีฟ้าตัวนี้ก็มีโอกาสเห็นสินค้าของเราทั้งหมดเลยนะครับผมนี่นะครับเราจะมาขายอยู่ใน Market Place ของเขานะครับก็อันนี้คือหน้าหลักของเรานะสำหรับผมนะครับมันจะมีตรงนี้ครับจะเป็นรูปร้านค้านะก็จะขึ้นว่า Market Place แต่ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นนะครับให้กดที่3ขีดตรงนี้นะแล้วเราก็จะเจอ Market Place ตรงนี้มันคือที่เดียวกันนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็กดขายเลยนะครับผมเลือกสินค้าครับนี่นะครับจากนั้นเราเอารูปที่เราแคปมานะครับใส่ให้เรียบร้อยนะครับโดยเคล็ดลับของคิวนะครับจะเอารูปสินค้าจริงไว้ด้านหน้านะครับจะกระตุ้นการซื้อสำหรับลูกค้าใน Market Place ได้มากที่สุดนะครับผมจากนั้นชื่อสินค้านะครับเราก็ใส่ไปเลยครับนี่นะครับเราก็เอาชื่อสินค้าตามนี้ไปเลยนะครับผ้าปูยางพาราแท้นะตรงนี้ด้านหน้านะครับเราก็จะใส่คำกระตุ้นคำสั่งซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งฟรีส่งไวมีชำระปลายทางอันนี้เราสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับผมจะใส่เป็นส่งฟรีใบเพิ่มอีโมจินิดนึงนะครับเพื่อกระตุ้นคำสั่งซื้อ จากนั้นราคานะครับเราก็ใส่ราคาเท่ากับร้านค้าที่เราเอาสินค้าเข้ามาเลยครับผมนั่นก็คือ 790 บาท อันนี้หมวดหมู่ขึ้นมาให้แล้วนะครับถ้าไม่ตรงเนี่ยเราก็ปรับนะสภาพเนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็นใหม่นะครับผมจากนั้นเนี่ยคำอธิบายนะครับตรงคำอธิบายนะครับผมจะกระตุ้นพยายามให้ลูกค้าเนี่ยทักแชทเรามากที่สุดนะครับเมื่อลูกค้าทักแชทเราเยอะนะครับสินค้าเราจะยิ่งมียอดวิวที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับระบบมันจะรู้ว่าสินค้าตัวนี้มีคนสนใจเยอะและเราจะมีโอกาสขายของได้เยอะครับคิวก็จะใส่ลักษณะนี้นะครับผมจากนั้นเนี่ยตัวเลือกเราข้ามไปได้เลยครับขนาดเตียงข้ามไปได้เลยครับสีวัตถุเนี่ยผมข้ามไปได้เลยเพราะอยากให้เขาทักแชทเราเยอะๆนะครับผมแฮชแท็กตรงนี้ใส่ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้นะครับว่าเราจะใส่อะไรก็ไม่สมควรใส่นะแต่อันนี้เราขายชุดนอนใช่ไหมเราขายเครื่องนอนใช่ไหมเราก็ใส่ไปได้เลยครับเครื่องนอนผ้าปูที่นอนใส่สัก3-4แฮชแท็กก็ได้นะครับผมต่อมานะครับ SKU ไม่ต้องใส่นะครับตรงนี้นะครับลงประกาศเป็นสินค้าให้ตั้งเป็นแบบนี้ไปได้เลยนะครับต่อมาเสนอบริการจัดส่งติ๊กไปนะครับผมต่อมาใครอยากโปรโมทโปรโมทได้นะครับถ้าเกิดใครไม่อยากให้เพื่อนเรานะครับในแอปฟ้าเนี่ยเห็นว่าเรากำลังขายสินค้าเราสามารถติ๊กปิดได้ตรงนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะไม่เห็นเราขายสินค้าแล้ว จากนั้นเรากดถัดไปนะครับผมแล้วเราก็กดเผยแพร่ไปได้เลยครับแค่นี้ครับสินค้าของคุณก็สามารถที่จะขายบน Market Place ได้แล้วนะครับผมและถ้าเกิดมีคนมาสั่งซื้อเราผ่านแอปฟ้านะครับเราทำยังไงต่อนะครับเราก็กลับไปใน TikTok ครับจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปสั่งซื้อสินค้าตัวนี้นะครับผมโดยผ่านหน้าร้าน TikTok Shop ของตัวเราเองนะเราก็จะส่งไปยังบ้านลูกค้าได้เลยครับแค่นี้ครับเราจะได้อะไรล่ะคิวเราจะได้ตรงนี้ครับผมรับ 118 บาท ตรงนี้ก็คือจะเป็นกำไรของเราโดยที่เราไม่จำเป็นต้องบวกสินค้าราคาเพิ่มเลย อันนี้ก็จะเป็นเงินที่เราได้รับในการขายสินค้า 1 ชิ้นครับผมถ้าเราขายวันละ10 ชิ้นก็วันละพันแล้วชิวๆแล้ว